เอายัง เอายังครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้อยู่กับรายการ A H C H N หลังจากที่ผมได้ลงคลิปมาเป็นเดือนมีคนอยากให้ผมเล่นนะครับ มังคับอะไรก็ได้นะครับ นะผมก่อนอื่นเราเปลี่ยน skin ก่อนแล้วกันนะครับผม skin skin เอาเป็น skin พี่ซีนะครับ ผมชอบพี่ซีผมก็เลยเอามาซะเลย ครับผมเอาเป็นตัวนี้แล้วกัน ชอบไม่เปลี่ยนชื่อแล้วกัน กลัวนะครับนะครับ ผมจะเล่นเออแบทเบสบอลแล้วกันเอ้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ ให้สร้างเซิร์ฟรอดีกว่า บี ดับเบิลยู ใครที่ไม่รู้จัก บี ดับเบิลยู ก็พิมพ์ตามนี้นะครับ พิมพ์ตามนี้นะ เสียงเบาขอไป บี ดับเบิลยู ดอท แอล บี เอส จี ดอท เอ็น อี ที นะครับ นะครับ เอือแหลกว่าแหลกขออภัยนะครับ โทรศัพท์มัน โอ้โห โฆษณามาอีกแล้วนะครับผมไม่เป็นไรครับ ต้องชื่อว่า บี ดับเบิลยู ด้วยกันผมกด save ไปนะครับ กด save ค่อยกดเล่นก็ได้ เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับขออภัยนะครับ ผมขอไปตั้งค่าอะไรก่อนนะครับ แป๊บหนึ่งตั้งค่าตามผมเลยก็ได้นะครับ ครับอ๋อพี่อะไรนะ พี่แฟมนะครับ พี่แฟมนะครับ ก็วันนี้มาอัดเล่นๆนะครับทุกทีครับโฆษณายัง
แล้วให้มันตะเครื่องด้วย
ก็เอาไปแล้วแม่ที่เหลือเครื่องหน่อยมันเปิดบ่ได้ดอก
เป็นหยัง
ซาดเบ็ดไปดอกจักมัน
เฮ็ดหยังหายนี่เด็กก็เปิดปิดอยู่
นะโอ้โหเนาะ
เอาเนี่ยเอาเจ้า
ก็ขออภัยครับโอเคอัดเสียงนะครับกดเข้าไปเลยนะไม่มีชื่อซ้ำนะครับเสียงรบกวนขออภัยครับ นานมาจัง อยากเล่นคลิปมันจะยาวเกินผมกลัว อืมอืมผมว่าจะปิดช่องไปแล้วนะครับเนี่ย เชี่ย นี่ โซเบ เอามีอยู่บ่ นับเอาไป เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ หนูจะขออภัย อืม โอเคนะครับมาสักที เราไปเล่นเปิดกล่องแล้วกันครับ ครับผม เล่นเปิดกล่องกัน ผมจะอัดประมาณสัก หกเจ็ด นาทีพอนะครับ ก็มาอัดเล่นๆเฉยๆว่าฝีมือผมตกหรือเปล่า ความเยือนเริ่มมากากแล้ว ไปเล่นอะไรนะ ไปเล่น แคทออฟแคนมานะครับ โอเค เสียงดังก็ขออภัย ผมจะเอาเสียง เข้าไปสิวะ ก็ แค่นี้ครับ เชี่ย เป็นสีเขียวนะตอนนี้ เน็ตผม มันช้านะครับ มัวโอ้ยยังคลิกรัวอีกเหรอ โอ้ยอีกแล้วไอ้บ้า ครับผมก็รอ แป๊บหนึ่ง โอ้แหลกก็จะเล่นได้ไหมวะเนี่ย ครับผม อย่าแหลกอย่างนี้ ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ